สวัสดีค่ะ FC ค่ะนี่คือ บ่อเลี้ยงปลาสระเลี้ยงปลาของแม่ครูนะคะ จะมีต้นปาล์มอยู่2ต้นอยู่ข้างๆรอบสระเนี่ย บรรยากาศข้างๆนี่ก็ เขาจะมากรีดยางซึ่งเป็นสวนของหลานชายกรีดยางแล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วยให้ FC ฟังเพลงไปด้วยกันนะคะ เนี่ยเป็นบรรยากาศ ที่สวยงาม บ่อเลี้ยงปลา สามารถเลี้ยงชาวบ้านเวลาเข้ามาเกี่ยวข้าว มาดำนาก็จะเอาปลาจากสระนี้แหละให้ ชาวบ้าน นะ ด้านหน้านั้นก็เป็นทุ่งนา ซึ่งเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว FC พอกินเป็นปีๆไป ก็ไม่ได้ปลูกมากนะ ฟังเพลงไปด้วย พาเดินชม สวนยางของแม่ครูอีกฟากหนึ่งนะ นี่ค่ะ เนื้อที่ มีอยู่2ล็อก อันนี้เป็นเนื้อ เป็นต้นยางที่ปลูก หลังจากที่เราได้ ปลูกฟากทางอีกฟากหนึ่งนะโตแล้ว ทิ้งไว้2 ปีก็เริ่มมาปลูกฟากนี้ค่ะนี่แหละสวนยางค่ะ ฟังเพลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้นปาล์มค่ะ ต้นปาล์มใหญ่มาก2ต้น รอบด้านของต้นยางก็มีหน่อไม้ไร่อีกนะฝากทางนู้นมีหน่อไม้ไร่ ถึงหน้าฝนถึงจะมียอดหน่อไม้โผล่ขึ้นจากเหนือดินขึ้นมานะ เราก็ขุดขึ้นมาแล้วก็ไปทำความสะอาดแล้วก็ต้ม หรือไม่ก็เอามาแกงก็ได้นึ่งก็ได้ หรือเราเอาหน่อไม้ที่เราขุดมาได้เยอะๆมาทำเป็นการถนอมอาหาร มานึ่งไว้สำหรับ ในการทำซุปหน่อไม้ หรือว่าแกง ก็ได้ผัดก็ได้นะคะสารพัดประโยชน์ในหน่อไม้นี่ อันนี้คือสวนยางอีกฟากหนึ่งนะ ทางนี้ก็เริ่มกรีดละกรีด2 มีดเหมือนกัน แต่ผลผลิตได้ต่างกันเพราะว่าทางนู้นมันจะกรีดมาหลายปีแล้ว ส่วนฟากทางนี้เพิ่งกรีด ทีหลังต้นก็ยังเล็กอยู่เนี่ยคือ น้ำยาง ซึ่งกรีดเสร็จใหม่ๆประมาณกรีดตอนตี 4ทิ้งไว้ประมาณ4 ชั่วโมงก็มา หยอดน้ำกรดใส่นะคะเพื่อให้มัน แข็งตัว และต่อไปก็เว้นวันเว้นวันก็มากรีดอีกครั้งหนึ่ง เว้นวันเว้นคืนเนี่ยสมมติว่ากรีดวันนี้พรุ่งนี้เว้น วันต่อไปก็กรีดต่อนะคะ กรีดวันเว้นวันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ ของ บ้านนอกบ้านนอกเรานะ เนี่ยบริเวณ สวนยางก็จะมีต้นลำไย มีต้น ส้มโอ มีมะม่วง ปลูกไว้อย่างละต้นละต้นให้ลูกให้หลานได้ทานนะคะให้ลูกได้หลานได้เห็น ว่า ต้นแบบนี้นะเขาเรียกต้นลำไยต้นอย่างนี้นะเรียกว่าต้นมะม่วง บางครั้งลูกหลานอาจจะไม่รู้จักก็มีบางคนนะ อันนี้กล้วย ล้มมาเนี่ยนี่ เดี๋ยวจะเอามีดมาตัดกล้วยนี่นะนี่กล้วยล้มโดย ไม่ได้มาดูเลย กล้วยน้ำว้าน่ะเนี่ยโอ้กล้วยน้ำว้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราจะเอาไปทำกล้วยฉาบ ไปทำกล้วยฉาบหรือไม่ก็ทิ้งไว้ให้มันสุกอยู่ในเครือของมันเลยเนาะ มีต้นกล้วย ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ